สวัสดีนักลงทุนสายคริปโตเคอเรนซีทุกท่านด้วยนะครับ กับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง โดยคลิปนี้จะไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเพียงการวิเคราะห์และแชร์มุมมองแผนการเทรดครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ลงทุนควรศึกษาและวางแผนให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับสำหรับเหรียญในวันนี้ที่ผมจะมาดูนะฮะ ก็จะมีทั้งหมดได้แก่ครับ Bitcoin Uniswap ครับ Filecoin เอ ดี เอ นะครับ เอ ดี เอ Cardano Flow ครับ แล้วก็ Metis นะครับอ่ะโดยก่อนที่เราจะมาดูเหรียญคริปโตเคอเรนซีของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมาบอกนะครับผู้สนับสนุนของช่องเรานะครับ Exchange OKEX นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่มีบัญชีนะครับในการเทรดนะครับของ Exchange เมืองนอกเนี่ย OKEX นะครับ ก็เป็น Exchange ที่ใหญ่นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ก็ลองมาดูฮะ Exchange ตรงไหนนี่ครับนะ Exchange OKEX นะครับ ก็เป็นผู้สนับสนุนของช่องเรานะครับนะ ก็เป็นอันดับครับ สิบแปด นะฮะ Exchange อันดับ สิบแปด ครับ สิบแปด นะครับของ Volume การเทรด Spot นะครับ แล้วก็อันดับที่ สอง ของ Volume การเทรด Derivative นะครับ ตลาด Derivative นะครับ ถ้าหากใครอยากเปิดนะครับ สนใจเปิดบัญชีเทรดกับ Exchange นะครับ OKEX เนี่ย ก็สามารถนะฮะกดลิงก์นะครับใน description ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเปิดบัญชีใหม่ได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตสถานการณ์ของตัว Bitcoin กันก่อนนะครับ ตัว Bitcoin ยู เอส ดี ที เนาะสำหรับ Bitcoin ตอนนี้ก็ยังอยู่ในมุมมองแผนเดิมของผมนะครับ ก็ที่เรามองตรงนี้ก็เป็น Strong B ครับ และกำลังลงมา C ซึ่งขาข้างใน Subwave เนี่ยคือ หนึ่ง สอง สาม ครับ และขึ้นมาล่าสุดนี้คือ สี่ เฉยๆนะครับขึ้นมาติด อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า สองสามสาม ครับ แล้วก็ลงไปต่อ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขาที่ผมมองว่าเป็น wave ห้า แต่แค่ว่า ห้า ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะจบลงตรงไหน ซึ่งถ้า worst case scenario เลยผมมองว่าทั้ง bad case ทั้ง worst case scenario เนี่ย ผมมองสักแถวแถวประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น กว่าๆ สองหมื่น ประมาณ สองหมื่นสี่ สองหมื่นหก สองหมื่นแปด อะไรทำนองนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีว่าไอ้ตัว low แถวตรงเนี้ยครับ low เก่าแถวเนี้ย แถวเนี้ยสุดท้ายแล้วจะเอาหลุดหรือเปล่านะครับ ก็ลองต้องลองไปดูกันอีกทีนะครับ ซึ่ง subwave ย่อยข้างในผมนับนะไว้ว่าตรงนี้เนี่ยเราเจอสี่แล้วเนาะ ตรงนี้ subwave หนึ่งครับ หนึ่ง of ห้าครับ สอง of ห้านะครับ หนึ่ง ขึ้นมา สอง ครับ ไม่เลยจุดเริ่มต้นของคลื่นหนึ่งเนาะ และตรงนี้เป็น สาม ครับ สาม ตรงนี้ลงมาแรงนะครับ แล้วดันมี volume ซื้อขึ้นมาสูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรอบตรงนี้คือแค่ rebound เฉยๆนะ ซึ่งผมบอกไว้ว่า rebound ในชุดนี้เนี่ย ถ้ายังเป็นอยู่ในแผนเดิมของผมอยู่ คือเวลามันขึ้นมามันจะติดต้านนะครับ ได้สุดๆแค่นี้ ขึ้นมาได้สุดๆแค่นี้นะครับ สี่หนึ่งห้าหนึ่งห้า ครับ ติดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะลงไปต่อนะครับ แล้วจะลงไปต่อเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังอยู่ในแผนผมอยู่นะครับ ว่าเออในรอบเนี่ย นะฮะก็เป็นแค่รอบ rebound เฉยๆสาม สี่ แล้วเดี๋ยวต่อไปลง ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากเอาชัวร์จริงๆนะฮะ Time Frame Day รอนะครับ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ cross กันตัดขึ้นก่อนนะครับ หรืออีกเกณฑ์หนึ่งครับ อย่างที่ผมบอกไว้ในคลิป part ที่แล้วเนาะก็คือรอให้แท่งเทียนปิดยืนเหนือบริเวณนี้หรือยืนเหนือบริเวณนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เอาง่ายๆเลยเอาให้มันยืนเหนือนะครับ สี่หนึ่งห้าหนึ่งห้า ไปได้เนี่ยผมมองว่าเป็นทรงที่ค่อนข้างโล่งอกโล่งใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ เพื่อไปต่อนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามันยังไม่สามารถเบรกไปได้ก็ยังมีมุมมองครับว่ามันขึ้นเพื่อลงต่ออยู่ดีนะครับในภาพใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นก็ติดตามสถานการณ์ดูให้ดีนะครับ ตอนนี้ผมมองว่าก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่และผมก็ยังไม่ต้องรีบรับอะไรนะครับ เพราะว่า ด้วยหน้าเทรดของผมแล้วเนี่ย อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ยังไม่ cross กันตัดขึ้นนะครับ หรือ ซี ดี ซี Action Zone เองก็ตาม ก็ยังไม่เขียวเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครเอาชัวร์ยังไม่ต้องรีบนะครับ ยังไม่ต้องรีบเนาะนะครับสำหรับ Bitcoin อัปเดตไว้ประมาณนี้นะฮะเพราะว่ายังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะตรงกล่องสีม่วง สีชมพูตรงนี้ของผมเนาะนะครับ เมื่อแท่งเทียนอยู่ข้างใต้แปลว่าเรามองว่าแถวนะครับแถวโซนนี้นะครับจะเป็นแนวต้านนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มองว่าเฮ้ยจะขึ้นไปต่อ bullish ต่อไปได้นะครับ เกณฑ์อย่างแรกเลยแนวต้านตรงนี้ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ ต้องเบรกไปให้ได้เนาะนะครับลุ้นแนวนี้นะครับ และแนวที่ สอง ก็คือแนวนี้ไปเลยนะครับ แนวต้านตรงนี้ สี่หนึ่งห้าหนึ่งห้า นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าค่อนข้างมีนัยสำคัญกว่า ถ้าสามารถเบรกขึ้นไปได้ ผมมีมุมมองว่าเออ น่าจะขึ้นไปแรงๆได้อีกนะครับนะอ่ะสำหรับ Bitcoin อัปเดตไว้ประมาณนี้นะครับ ผมถ้าหากมีใครมีข้อสงสัยอะไร สามารถสอบถามผมกันเข้ามาได้นะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือหากใครอยากขอเหรียญเอาคอยตัวไหนเพิ่มเติมก็ขอกันเข้ามาได้นะครับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับผมนะ ต่อไปเราจะไปดูเอาคอยกันแล้วนะครับของวันนี้นะครับ โดยตัวแรกจะเป็น Uniswap ครับ โดยก่อนเราจะไปดูกันนะครับ ก็มาประชาสัมพันธ์นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันได้นะครับ หรือหากใครนะครับอยากสนับสนุนช่องเราก็มีรูปแบบสมัครสมาชิก YouTube Membership นะครับ ก็สามารถกดสมัครหรือกดจอยกันเข้ามาได้นะครับ โดยที่นาโลมาเศรษฐีเป็นต้นไปครับ สามารถเข้าถึงเนื้อหาคอร์ส Basic to Advanced กับเราได้นะครับ โดยเนื้อหาคอร์สก็ตามนี้เลยครับ ผมตอนนี้กำลังทำสไลด์นะครับ ตอนนี้อยู่ในเนื้อหาของ Indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ล่าสุดเราสอน อี เอ็ม เอ ไปแล้วนะ ในเรื่องของนะฮะ ในเรื่องของ Basic ว่า อี เอ็ม เอ ใช้ยังไง และ Trade Setup อี เอ็ม เอ เราใช้ยังไงเนาะ ก็สอนไปที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเรื่อง Money Management ของ อี เอ็ม เอ นะครับนะ อ่ะก็สอนกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หากใครอยากเรียนก็สามารถเรียนกันเข้ามาได้นะครับ สมัครกันเข้ามาได้ แล้วก็ช่องทางการเรียนก็อยู่ใน playlist เลยนะครับของช่องเรา นะฮะ มา นะครับ เดี๋ยวลองไปดูเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูที่ Uniswap กันต่อนะครับ อืม ไปดู Uniswap อ่ะสงสัยต้องอ๋ออยู่นี่นะครับ อ่า Uniswap ครับ นะฮะ Uniswap ล่าสุดเหมือนมีการ rebound นะ เท่าที่ผมเอามา ทำ list ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าดูใน ตัวเว็บ CoinMarketCap ล่าสุดมันเอา rebound ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะฮะ ยี่สิบสี่ H เปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี่บวก แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถามว่า Uniswap เป็นยังไงบ้างนะครับ โดยส่วนตัวผมนับ wave เขานะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็น wave หนึ่งใหญ่ และตรงนี้ลง สอง ขอบเขตมันเป็น สอง ได้พอดีนะครับ ตัว Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก หรือ แปดสิบแปดจุดเจ็ด เนี่ยนะครับ เป็นขอบเขตของ wave สอง ได้นะครับผม นี่ขอบเขตกล่องนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมดูตัวเลขให้ก่อน ก็คือขอบเขตกล่องตั้งแต่ เก้าจุดแปด ครับ จนถึง หกจุดเจ็ดหก นะครับ ขอบเขตนี้คือขอบเขตกล่องที่จะเป็นแนวรับที่จะเป็น wave สอง ให้กับเราได้ เพราะฉะนั้น sub wave ย่อยข้างในตรงนี้เนี่ยเป็น หนึ่ง นะครับ A B C สอง นะครับ หนึ่ง สอง สาม หรือเปล่านะครับ สี่ ห้า นะครับ อาจจะประมาณนี้ก็ได้ไม่แน่ใจนะครับ sub wave ย่อยตรงนี้เนี่ยมันจบ C แล้วหรือยังนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่ได้เก็บตรงกล่องตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ น่าจะกำไรไปได้หน่อยหนึ่งแล้ว นะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับใครชอบชัวร์นะสำหรับ Uniswap ผมต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนว่าตัว Uniswap เองอยู่ในธีมเหรียญของ DeFi นะครับ ถ้าสมมุติว่าธีม DeFi มานะครับ มันต้องรอธีมสักนิดนึงก่อนนะครับสำหรับธีม DeFi ถ้าธีม DeFi มาแล้วมี DeFi สองจุดศูนย์ นะครับ ผมว่า เออ Uniswap น่าจะได้ผลประโยชน์นะครับจากข่าวหรือโปรเจกต์ช่วงช่วงนั้นช่วงธีมนั้นได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังมองนะว่าธีม DeFi มันยังไม่ได้มาขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยว่าอาจจะเด้งเพื่อลงต่อได้อีกนะครับ โดยมุมมองตรงนี้นะ ผมมองไว้ว่าถ้าสมมุติว่าจะ rebound ได้ ผมให้ว่าระยะสั้นถึงระยะกลางนะครับ สามารถ rebound ได้อยู่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าขึ้นมานะครับ น่าจะไปติดต้านแถวนี้ครับนะ ประมาณสัก สิบสามจุดแปด เหรียญนะครับ ผมมองว่าน่าจะไปติดต้านแถวนี้นะครับ เพื่อเช็คดูอีกทีว่า ติดต้านตรงนี้แล้วน่าจะพักฐานลงต่อได้นะครับ เพื่อพักฐานเช็คนะครับ ความแข็งแกร่งว่าจะทำ lower low หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้ทรงที่บอกว่ามันติดต้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านเดิมครับ ที่ทำนะครับ low ตรงนี้นะครับ และหลุดมา หรือแม้กระทั่ง อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้ากับสองสามสาม นะครับ ถ้าสมมุติว่าราคาดีดตัวขึ้นมาก็ต้องมา test อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้ากับสองสามสาม ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมีมุมมองครับว่าถ้าหากเขาขึ้นไปเล่นนะครับ อาจจะติดต้านบริเวณใกล้ๆแถวนี้เพื่อ พักฐานลงต่อไปได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ตัวพักฐานเนี่ยก็ต้องมาวัดกันดวงนะครับ วัดดวงกันอีกทีว่าเอ้ยจะทำ lower low หรือเปล่านะครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับ Uniswap ครับก็ ถ้าใครสนใจเล่นผมมองว่า time frame day นะรอ time frame day อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ cross กันตัดขึ้นนะครับ น่าจะสวยๆได้นะครับ เพราะฉะนั้น แผนของตัวนี้ครับ ผมมองว่าวันนี้นะครับ รอถ้าแท่งเทียนปิดเขียว แล้ววันพรุ่งนี้นะครับ เจ็ดโมงสามารถเขียวได้ต่อผมมีมุมมองนะ ว่าสามารถ follow buy ได้นะครับ โดยให้เป็นแค่ไม้แรกพอนะครับ สัดส่วนของการซื้อไม้หนึ่งนะครับ ต้องแบ่งไม้เขาซื้อนะ ไม่ใช่ all in นะครับผม เพราะว่าตลาดช่วงนี้ผมมองว่ามันยังไม่ได้สวยสำหรับผมเท่าไหร่นะสำหรับ Uniswap ก็สามารถเล่นระยะสั้นถึงระยะกลางได้นะครับ ตามมุมมองของผมเนาะ แล้วก็ถ้าถามว่าจุด cut loss อะนะครับ จะเป็นจุดไหนนะฮะ ก็สามารถวาง cut ถ้าลึกๆเลยเนี่ยสุดใจนะครับ คือ low เดิมนะ ถ้า low เดิมหลุดไป cut นะครับ แต่ค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับ ค่อนข้างลึกนิดนึงสำหรับ downside นะฮะ ก็โอ้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีมุมมองแผนตรงนี้ครับ ว่าถ้าหาก อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ สามารถ cross กันตัดขึ้นได้ แล้วยังเขียวต่อนะครับ สอง วัน ผมให้เอาเกณฑ์ เก้าจุดแปด ตรงนี้นะนะครับ เป็นแนวรับ ถ้ามีการปิดหลุดแนวรับแถวนี้นะครับ ก็วางแผน cut loss ในระยะสั้นได้นะครับสำหรับ Uniswap นะนะฮะ แผนของ Uniswap ผมมองไว้ประมาณนี้นะครับ ให้มองว่าน่าจะเป็น wave สอง ซึ่งเป็น wave สอง question mark นะครับนะ wave สอง question mark เพื่อเช็คดูกันอีกทีว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยจบ สอง แล้วหรือยังนั่นเองนะครับนะตอนนี้ยัง bias อะไรไม่ได้นะครับ ผมมีมุมมองว่า Bitcoin น่าจะร่วงลงต่อได้อีกนะครับ ให้ครบ loop wave ห้าเนี่ย ผมมีมุมมองว่า Uniswap ก็น่าจะไปวนเวียนนะครับ เก็บหัวเก็บหางกันแถวๆนี้นะครับ กล่องนี้กันอีกสักนิดนึงก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นใครเป็นสาวกเหรียญนี้นะครับ สามารถ ดี ซี เอ นะครับ หรือเก็บทยอยสะสมได้นะครับ ในโซนโซนนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแผนที่ผมมองว่าน่าจะปลอดภัยมากที่สุดนะครับ และ work มากที่สุดนะสำหรับคนที่ไม่อยากเสี่ยงมากนะครับผมนะตัวต่อไปเราไปดู Filecoin ครับ Filecoin รู้สึกจะอยู่ในธีมเหรียญของเว็บ สามจุดศูนย์ อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจเนาะผมดูจากของเว็บหนึ่งเขาก็บอกนะครับว่าอยู่ในเว็บ สามจุดศูนย์ แต่ผมก็ไม่แน่ใจจริงๆว่าเออมันมันมันค่อนข้างตรงไปตรงมาหรือเปล่าสำหรับเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับนะสำหรับ Filecoin ครับก็ตอนนี้เนี่ยถ้าให้ถามตรงนี้เป็นอะไร และตรงนี้เป็นอะไรเอ่อถ้าดูนะครับจุดเริ่มต้นของคลื่นหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้ครับประมาณ สิบ เหรียญแต่ถามว่าตรงนี้เลยจุดเริ่มต้นยังนะครับยังไม่เลยนะถ้าเรานับจุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะฮะแล้วตรงนี้เป็นเวฟหนึ่งแล้วตรงนี้ลงสองแปลว่าสองตรงนี้เป็นสองที่ลึกมากนะครับเป็นสองที่ลึกมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Filecoin ล่าสุดมันเอาบวกมาด้วยผมเลยเอามาทำการบ้านเนาะ Filecoin นี่รู้สึกล่าสุดนี่ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ เอา rebound เนาะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเหรียญตัวนี้ครับ ก็ยังอยู่ในแผนนะฮะ ถ้าอยากเล่นรอ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหักหัวตัดขึ้นแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นจุดที่เข้าซื้อไม้แรกได้อยู่เหมือนกันเนาะ แต่การขึ้น rebound ในรอบนี้ก็จะมีแนวต้านครับ ที่ผมจะให้ไว้เนาะนะครับ ก็คือแถวนี้ นะครับ กับแถวนี้ จะเป็นกรอบแนวต้านนะครับ ยี่สิบห้า เหรียญจนถึง สามสิบ เหรียญครับ เพราะว่าแนวต้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น high เดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวต้านของ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็น high แถวนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นขอบเขตตรงนี้เนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เหรียญเนี่ย ผมมีมุมมองว่าถ้าจะขึ้นไปน่าจะ test ข้างบนก่อน แล้วเดี๋ยวมีการพักฐานลงมาด้านล่างอีกนะครับ นะสำหรับตัว Filecoin นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ผม Filecoin น่าจะประมาณนี้ ซึ่งถ้า Bitcoin เอา rebound Filecoin ก็น่าจะเอา rebound ด้วยได้นะครับนะ ซึ่งขอบเขตในการ rebound ของไอตัว Bitcoin ก็อย่างที่ผมบอกนะ สี่หนึ่งห้าหนึ่งห้า เนี่ย ผมมองว่าถ้า rebound ติดต้านน่าจะติดต้านบริเวณตรงนี้นะครับ Filecoin Alternate Coin ตัวนี้ก็น่าจะ rebound เอาขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันนะครับนะ แล้วแต่ว่าจะมีแรงส่งขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับผม เพราะฉะนั้นจุดเข้าซื้อนะครับ เริ่มมาแล้วนะสำหรับ Filecoin นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Uniswap Filecoin เริ่มมาแล้วนะครับผม แต่แค่ว่าตัวเนี้ยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าขึ้นมาเนี่ยระมัดระวังนะครับ คนที่เคยดอยอยู่เนี่ย เออ นะฮะ แนวต้านเพียบเลยนะครับ นะ คนที่ดอยอยู่เวลาราคามันขึ้นมาเนี่ย คนที่ดอยอยู่เขามักจะขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาราคาขึ้นไปมันจะขึ้นไปได้ไม่สูง นอกจากเขาจะมีข่าวหรือโปรเจกต์อะไรออกมาแบบปังๆนะฮะ ก็น่าจะขึ้นไปได้นะครับผม แต่เท่าที่มองดูก็น่าจะ assume ดังนี้ครับ เหมือน Uniswap เลยว่า สอง question mark ไม่แน่ใจว่าจบลงหรือยังนะครับ แต่เท่าที่ส่วนตัวผมมอง Bitcoin เนี่ยยังเอาลงไม่จบนะครับนะสำหรับ Filecoin ประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปครับเป็น เอ ดี เอ Cardano นะครับ ลองมาดูกันนะฮะ เอ ดี เอ Cardano โอ้เลยกล่องตรงนี้ของผมไปแล้วด้วยเนาะตัดทิ้งไปได้เลยนะฮะหลุดกล่องก็ไม่ต้องไปสนใจครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นไงครับ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้นมาช่วงนี้แล้วมาลงตรงนี้ซึ่งผมอ่ะเออคิดไว้ว่ากล่องม่วงเมื่อกี้น่าจะเป็นขอบเขตของ wave หนึ่ง สอง ได้ และซื้อแถวนี้ถูกไหมแต่สุดท้ายเอาหลุดลงนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง cut loss หนีนะ แล้ว อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ มันเอาตัดลงแล้วก็ลงมาเน้นๆเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับ เอ ดี เอ นะฮะยังไม่มีจุดเข้าซื้อสำหรับผมเนาะ ตอนนี้ถ้าให้ผมมองก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้ว ห้า ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ ห้า ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้านับภาพใหญ่ก็น่าจะเป็น หนึ่ง ลง สอง ซึ่ง สอง เหมือนกัน สอง question mark นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะจบลงเมื่อไหร่นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ สอง นะครับ ถ้า wave สอง อยากจะจบจริงๆ เอาง่ายๆครับ ตีแนวต้านเส้นกดตรงนี้ตรงนี้นะครับ แนวต้านเนาะ เชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับ สาม จุดนะ หนึ่งจุดสองจุดสาม ครับ เมื่อไหร่ที่มีการเบรกนะครับ ทะลุนะครับ หรือหักล้างภาพ downtrend ตรงนี้ไปได้ ผมมีมุมมองว่าเออราคามันถึงจะกลับมาดูดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใช้จุดเกณฑ์นี้ในการเข้าซื้ออย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเอา อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ตัดขึ้นซื้อเนี่ย มันก็จะมีสัญญาณนะครับ ในการหลอกของเราสั้นๆนะครับ ได้ทำกำไรสั้นๆ แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมี noise ในการตัดลงได้ต่อเนาะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกเหรียญนี้นะครับ ให้เล่นนะครับ ถ้าอยากเล่นจริงๆ รอ break pattern นะครับ ที่มันแบบ confirm จริงๆ จัดๆนะครับ ค่อยเข้าไปเล่นได้นะครับ ถึงจะ work กว่าเนาะ เพราะฉะนั้นขาตรงนี้ที่ลงมาก็อาจจะมอง A B C ตรงนี้ไม่ได้ อาจจะมองถ้าเป็นดีกรีใหญ่นะครับ อาจจะเป็นแค่ A นะครับ แล้วขึ้นมา B แล้วเดี๋ยวอาจจะลง C ต่อ ก็เป็นไปได้เนาะนะครับ ในแผนนี้นะครับ ถ้า เอ ดา มาในแผนนี้ก็น่าจะสอดคล้องกับตัว Bitcoin ที่เป็น running triangle นะครับนะเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมที่เคยพูดกันไว้นะครับ แต่ส่วนตัวอาจจะตัดแผนนั้นไปก่อนนะครับ ยังไม่มองนะ ผมส่วนตัวผมยังไม่มองนะครับสำหรับ เอ ดา ประมาณนี้ครับ รอจุดเข้าซื้อให้เป็นจุด confirm นะครับนะต้องบอกกันก่อนว่าตลาด Bitcoin หรือคริปโตในช่วงนี้ นะครับ ผมไม่ได้เล่นเลยนะ เอาเงินมาเล่นตัว หุ้นไทยอย่างเดียวนะครับนะ ก็นะฮะสามตัวนี้อ่าผมบอกเป็นอ่าบอกคร่าวๆนะว่าตอนนี้ผมสนใจ สอง ตัวนี้อยู่นะครับ พาโก้กับโมโนนะครับ คือผมกำลังทำการบ้านของ สอง ตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าใครเล่นหุ้นไทยด้วยนะครับ เทรดหุ้นไทยก็ลองทำการบ้านดูกันได้นะครับสำหรับ พาโก้กับโมโนนะนะครับไม่ชี้นำในการลงทุนนะครับ แต่ฝากไว้เป็นการบ้านเอาไปดูนะครับ ไม่ได้ชี้นำนะ เพราะว่าจุดเข้าซื้อของผมตอนนี้ผมกำไรไปแล้วนะครับ ถ้าใครเข้าซื้อนะตอนนี้ก็อาจจะต้นทุนไม่ดีเท่าผมด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับอ่าต่อตัวต่อไปครับเป็น Flow ครับ Flow นะฮะรู้สึก Flow ล่าสุดก็เอา rebound อยู่เหมือนกันเนาะนะครับ Flow นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Flow ก็ยังเป็น downtrend อยู่อย่างต่อเนื่องเลย ผมดูนะครับเคยตี Channel ไว้โอ้โหดูนานมากแล้วเนาะตี Channel ไว้ตรงนี้เนี่ย นะครับสุดท้ายเอาขึ้นมาปุ๊บเอาลงมาต่อนะลงมาไหลยาวเลย เพราะฉะนั้น หากถามว่าเป็นแบบว่า wave อะไรก็มองยากนะครับ อาจจะไม่ใช่ wave ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองไปดูของ Exchange อื่นว่า อ่าถ้าอย่าง โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยนะครับค่อนข้างมีกราฟมานานกว่าเนาะยี่สิบห้ากุมภาลองดูซิมี อะไรที่มันนานกว่านี้บ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นลองไปดู โอ เค เอ็กซ์ นะครับ โอ เค เอ็กซ์ หรือ โอ เค อี เอ็กซ์ เนาะ เพราะฉะนั้นง่ายๆครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น downtrend major trend เนี่ยเป็น downtrend อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจครับ รอ break pattern นะนะฮะ รอ break pattern ตรงนี้โอ้โห ปริ่มๆแล้วนะฮะ ปริ่มๆเหมือนจะเบรกแต่เบรกไม่ได้นะครับ ติด อี เอ็ม เอ เป็นไงฮะ แปดสิบเก้า นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ไหลลงต่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยสำหรับ Flow มีสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือชุดนี้ครับที่ผมมอง คือชุดเนี่ยชุดเนี่ยที่อาจจะบอกว่าเออ correction wave บางทีอาจจะจบแล้วก็เป็นไปได้ เพราะอะไรครับ เพราะราคาจุดตรงนี้กับจุดตรงนี้เป็นไงฮะ ตรงนี้ทำ high ครับ ตรงนี้เป็น low แต่ตรงนี้นะครับทำ higher low ครับ มีการยก low เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหม low มันยกสูงขึ้น แต่ก็ยกสูงขึ้นไม่มากครับ แต่ถามว่ามุมมองตรงนี้ถือว่าเริ่มดูดีขึ้นไหมนะครับ ก็ถือว่าเริ่มดูดีขึ้นนะครับสำหรับเหรียญ Flow เนาะ ก็มีให้เทรดใน Exchange โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับ หรือ โอ เค เอ็กซ์ นะครับของเราตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปิดบัญชีเข้ามาเทรดกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจเหรียญตัวนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น อีกนิดหนึ่งนะครับ ผมบอกไว้ว่าอีกนิดหนึ่งแล้วกัน ถ้าอยากสน ถ้าหากสนใจเนาะ ผมเอาเบรกตรงนี้ไปก่อนดีกว่า ผมปรับเป็นสีเหลืองนะฮะ เอาเบรกนี่ครับ เก้า จุดนี่ไปเลยนะฮะ เพิ่มค่า เก้าจุดสาม เบรก เก้าจุดสาม ไปได้สวยนะครับ ภาพจะเริ่มสวยขึ้น แล้วถ้าจะไปติดต้านเพื่อพักฐานอีกรอบหนึ่งตรงนี้อาจจะเป็น wave หนึ่ง ตรงนี้สองนะครับ เบรกตรงนี้นะครับ อาจจะมาสาม ตรงนี้ แล้วค่อยพักฐาน สี่ ขึ้นไป ห้า ต่อได้นะครับ อันนี้คือมโนนะ มโนนะครับ ว่า sub wave ย่อยตรงนี้อาจจะเป็น หนึ่ง สอง ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาจุดวัดใจเลยจริงๆเนี่ยนะครับ ไม่ควรหลุด low แล้ว ไม่ควรหลุด low แถวนี้แล้วนะครับ เพื่อไปต่อ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดเข้าซื้อนะครับ เก้าจุดสาม ขอให้เบรกให้ได้ อย่างน้อยๆ เป้าถัดไปถ้า เก้าจุดสาม เบรกไปได้ จะไปอยู่ที่ตรงนี้ครับ อี เอ็ม เอ ตัว สองสามสาม นะครับ Time Frame Day เนาะ ซึ่งถ้าให้มองแบบ Point of Confluence นะครับ ก็น่าจะอยู่แถวแถว เอ่อ น่าจะอยู่แถวแถวสัก สิบสองจุดเจ็ดจุดแปด นะครับ แถวแถวเนี้ยนะครับ เนาะ ขึ้นมาแถวแถวเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับ ก็น่าจะติดต้านเพื่อพักฐานเช็คสักนิดนึงก่อน แล้วก็ขึ้นเป็นชุดสุดท้ายนะครับ แล้วก็นี่น่าจะเป็นสองนะครับ หนึ่ง สอง แล้วค่อยไปนะ อันนี้คือมโนคร่าวๆไว้นะครับ เพราะฉะนั้นระยะสั้นถือว่าเล่นได้นะครับ แต่รอนะ รอสักนิดนึงก่อน upside ให้มันเด้งขึ้นมาสักหน่อยนะฮะ ประมาณสัก โอ้ ห้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครกลัวตกรถ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็มีอีกวิธีครับ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เอาขออภัยครับ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ ใน time frame day เนาะนะครับ ให้เกณฑ์ไว้นิดนึงก่อน ตอนนี้เนี่ยมันมีการ cross ตัดกันนะครับ แต่แค่ว่ารอแท่งเทียนปิดนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนี้ว่าจะเขียวขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าเขียวขึ้นไปได้สัญญาณซื้อจะมาแล้วนะครับในระยะสั้น เพราะฉะนั้นสามารถวางแผนในการซื้อไม้ pre buy ถึงไม้หนึ่งได้นะครับ ไม้หลักไม้หนึ่งได้นะสำหรับเหรียญ Flow ตัวนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ แล้วจุดที่วัดจริงๆว่าเออจะพร้อมที่จะเป็นขาขึ้นได้เนี่ยก็คือ เก้าจุดสาม นะ ก็คือ สอง บริเวณนี้นะครับ จุดหนึ่งคือจุดนี้ จุดสองคือจุดนี้ครับนะเพราะฉะนั้นรอครับนะ ถ้าใครไม่อยากตกรถนะครับ ใครอยากรีบนะครับ รอ หนึ่งถึงสอง วันนี้ถ้าปิดเขียวได้นะครับ เขียวสักสองแท่งนะครับ น่าจะสวยได้นะครับสำหรับตัว Flow ตัวนี้นะครับ ซึ่งอาจจะนับ wave ย่อยได้ว่าอาจจะเป็นจบ สี่ แล้วนะครับ แล้วตรงนี้เป็น หนึ่ง สอง แล้วเตรียม สาม สี่ ห้า ไปต่อได้นะครับผมนะ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง upside สุดใจนะครับ upside แรกก็ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ upside ที่สองก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคร่าวๆนะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้ทำการบ้านต่อดูได้นะครับสำหรับ Flow นะฮะ และตัวสุดท้ายครับ เป็นเหรียญที่สามารถเทรดได้ในนะครับใน Exchange OKEX นะครับนะเหมือนกับ Flow เลยนะครับ ก็คือเหรียญ Metis นะครับ ล่าสุดเคยดูไปแล้วนะครับ ลองมาอัปเดตดูกันอีกสักนิดนึงนะครับนะลองมาดู โอ เค เอ็กซ์ โอ เค อี เอ็กซ์ นะครับอ่าสำหรับเหรียญตรงนี้นะครับ ล่าสุดที่ผมมองไปผมมองไว้ว่าอะไรเอ่ย ดูสี่ชั่วโมงไปเนาะนะฮะ เพราะฉะนั้น โอ้ ผมเคยดูตั้งแต่ เท่าไหร่ วันที่ สิบสี่ สิบห้า นะ เพราะฉะนั้นเอาขึ้นมาแล้วนะครับ นะฮะ เอาขึ้นมาแล้ว แล้วจุดเข้าซื้อของเราอยู่จุดไหนนะครับ นี่ buy on dip จุดนี้ cut loss ก็จุดไหนล่ะ หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นราคาขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาขึ้น wave ห้า ตรงนี้ครับ ที่ผมเคยให้ guideline ไว้นะครับ ก็ค่อนข้าง ค่อนข้างได้ระดับหนึ่งนะฮะ นะ นี่ครับ ขึ้น ผมวางไว้ว่า เออ ถ้าขึ้นมา high สูงสุดก็น่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นี่ กล่องเขียว หรือตรงนี้นะฮะ ก็ขึ้นมาแล้ว แต่ขึ้นมาได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ลงไปต่อนะครับ อี เอ็ม เอ สิบ ยี่สิบ เจอตัดลงตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ลงไปต่อ เพราะฉะนั้นครับ ตอนนี้เนี่ยการที่ทำ lower low ลงมาอีกชุดนี้เนี่ย มันทำให้ invalid นะครับ ในภาพที่เราจะนับเป็น Elliott Wave เขาแบบ หนึ่ง สอง ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องนับใหม่ว่าตรงนี้เป็น A ขึ้น B ลงมา C ตรงนี้ แล้ว question mark ไว้ นะครับ และ question mark ไว้เนาะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ C ตรงนี้อาจจะจบแล้วก็ได้ เจอ อี เอ็ม เอ นะครับ สิบ ยี่สิบ cross กันตัดขึ้นนะฮะ ใน time frame สี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นภาพระยะสั้น สวยนะฮะ ที่มันเคยตัดขึ้นนะครับ ที่มันตัดขึ้นมาตรงนี้สวยแล้วนะฮะ แล้วมันขึ้นมาได้ แต่ตอนนี้ติดนะครับ อี เอ็ม เอ อะไรครับ สี่ ชั่วโมง อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เนาะ เพราะฉะนั้นผมมีนะครับ มี มีมุมมองว่าน่าจะพักฐานลงมาสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ ลองมาเช็คกันอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนว่าลงมาชุดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อก็จะมีอยู่ สอง แผนด้วยกัน ถ้าเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ใน time frame สี่ ชั่วโมงไปได้ก็น่าจะเป็นจุดนะครับ จุดไม้ในการเข้าซื้อนะครับ ไม้แรกนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีการหลุดนะฮะ ถ้ามีการปิดหลุดนะครับ ปิดต่ำปิดหลุดนะฮะ ประมาณสักวางสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ downside นะครับ ก็ cut loss ไปก่อนได้นะครับ แล้วค่อยไปมองตรงนี้ฮะว่า ตรงนี้อาจจะ assume ว่าเป็น C ก็ได้ และตรงนี้ชุดการขึ้นเป็นแค่หนึ่งนะครับ ลงมา สอง ซึ่ง wave สอง ผมไกด์ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะว่า Fibo Retracement น่าจะลงมาแถวนี้ได้ นะครับ ต้นทุนก็มองง่ายๆครับ เก้าสิบเจ็ด เหรียญเป็นต้นไปจนถึง แปดสิบหก เหรียญนะครับ ต้นทุนบริเวณตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็น dip wave หนึ่ง และลงมา wave สอง แถวนี้ได้นะครับ ลองมาเช็คกันนิดนึงว่า น่าจะ work หรือเปล่าสำหรับชุดตรงนี้ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ อืม นะฮะ ได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบเหรียญตัวนี้นะครับ และทำการบ้านแบบเดียวกับผมเนาะ เอ่อ รอชุดนี้ละกันนะครับ ระยะสั้นสามารถเล่นได้ครับ แต่ขออย่างเดียว สามารถเบรกและยืนปิดเหนือนะครับ นะ ชุดนี้ไปได้นะครับ ก็สามารถขึ้นไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ ผมให้แค่ว่าหน่อยหนึ่งละกันนะ แต่ก็ถามว่าจะขึ้นไปพรวดแบบมูลเลยไหมก็ยังไม่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีการพักฐานลงมาก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ค่อยไปเก็บจริงๆนะครับ แถว เก้าสิบเจ็ด จนถึง แปดสิบหก เหรียญ ผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะฮะ แล้วก็ cut loss เนี่ย รอปิดต่ำกว่าตรงนี้นะครับ Risk ต่อ Reward คุ้มนะครับ นี่ cut loss แค่ตรงนี้เองครับ ประมาณ แปดสิบ ตีกลมๆประมาณ แปดสิบสอง เหรียญเนาะนะครับ นะ ก็วางเป็นจุด cut ได้นะครับ สำหรับ Metis ตัวนี้นะครับ เพื่อลุ้นว่าตรงนี้เนี่ยเป็น wave หนึ่ง สอง ถ้าผิดแผนเนี่ย ปิดหลุด แปดสิบสอง cut นะฮะ นะ แต่ถ้าถูกเนี่ย ก็คือตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้สอง ถ้าไป wave สามเนี่ยนะครับ น่าจะอย่างต่ำๆเนี่ยนะครับ ต้นทุนแถวเนี้ยผมว่าน่าจะเจอมาได้นะครับ ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างน้อยๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าจะเป็น wave สามจริงๆ น่าจะเห็นนะครับผมนะ สำหรับ Metis ผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผม อ่ะ สำหรับเหรียญในวันนี้นะครับของ วิเคราะห์เหรียญคริปโตวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมตอนนี้ก็ยังยืนยันแผนเดิมเนาะสำหรับ Bitcoin นะครับผมคิดว่าน่าจะขาดลงมาอีก dip หนึ่ง dip สุดท้ายนะครับ เพื่อจบ loop wave ห้า ชัดๆนะครับ แล้วเดี๋ยวน่าจะค่อยขึ้นไปต่อได้นะครับผมนะแต่ถ้าใครชอบ alternate coin ตัวไหนก็ลองดู Bitcoin กันให้ดีนะครับนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ขอต้องนะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ